สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมห่างหายกับเกมเมกามอนไปนานเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่จะกลับมาเล่นเมกามอนแต่ไม่ใช่เมกามอนในเซิร์ฟเวอร์ที่เรารู้จักแต่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Pet Remake นั่นเองนะครับถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับโดยในคลิปแรกในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้กันก่อนว่าทำไมมันถึงน่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดกันเลยละกัน เริ่มแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมวิธีการสมัคร ID นะครับสมัคร ID เกมนี้เนี่ยสมัครได้อย่างไรบ้างเราสามารถสมัครได้กดการกด Register ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่อีเมลด้านบนนะครับใส่ password ด้านล่างไม่ต้องยืนยันอีเมลอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราก็สามารถสมัคร ID ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมคุณก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพี่ขอเวลาเข้าเกมแป๊บหนึ่งละกันใส่ password ก่อนนะครับล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้เนี่ยยังมีอยู่เพียงแค่5เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับเขาไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ถี่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยเรานะเขาอาจจะเปิดเซิร์ฟเฉพาะก็ต่อเมื่อคนในเซิร์ฟเนี่ยเต็มกันการแข่งขันของมันเนี่ยจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไหนที่พี่เล่นใช่ไหมครับพี่จะเล่นในเซิร์ฟเวอร์5นะครับถ้าหากว่าใครตามเข้ามาแล้วด้วยเนี่ยก็ตามมาที่เซิร์ฟเวอร์5ได้นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีภาษาไทยนะครับแต่ของแจกเนี่ยเบิ่มๆแน่นอนนะครับกดเข้าไปเลยทำการสตาร์ทสร้างตัวละครอะไรให้เสร็จ ต้องบอกเลยว่า teaser ตอนต้นเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับเขามีปุ่ม skip ให้กับเราเราสามารถกด skip พวกฉากต่อสู้นู่นนี่นั่นในช่วงต้นเกมได้ทันทีเลยนะครับไม่เสียเวลาในการเล่นไม่ต้องเสียเวลาในการรอนะครับตรงนี้ก็คือ skip ไปเลือกตัวละครได้เลยนะครับตัวละครเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถเลือกตัวละครได้ตามปกติเลยจะเลือกอิโตกังเฮเซนิกาเมะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตั้งชื่อของตัวเองอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะมีคนใช้ชื่อไปละไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่ละกันนะครับเป็น CS ค่อยตายเนาะ อ่ะโอเคนะครับตั้งชื่อเสร็จเลือกโปเกมอนอย่างที่บอกไปนะครับโปเกมอนตรงนี้เนี่ยพูดตามตรงว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีความสำคัญอะไรแล้วนะปัจจุบันนะฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้เพราะฉะนั้นเลือกไปเลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นคิโตกังเฮเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าจะเอาไปลองเล่นเป็นเมกาลิซาดอน X ตามปกติสนุกสนุกทีนี้เนี่ยพอเข้ามาหน้าเกมเนี่ยเราก็คงจะต้องเล่น tutorial ตามปกติเหมือนที่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเขาเล่นกันนะครับผมอ่ะเหมือนที่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆกันเล่นกันนะก็จะต้องเล่นไปจนจบเนื้อเรื่อง 1-6 นะครับโดยระบบอะไรทุกอย่างเนี่ยในเกมเนี่ยแทบจะเหมือนกันแบบ 100% เลยแต่ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะ skip ข้ามไปเลยละกันให้ผมเนี่ยได้เล่น tutorial ก่อนแป๊บนึงละกันเนาะ อ่ะมาถึงด่านสุดท้ายของการสอนเล่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเข้าไปสู่การรีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้กันอย่างจริงจังกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอให้มันตีให้เสร็จแป๊บหนึ่งละกันนะฮะ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะพาเราเนี่ยกลับหน้าตัวของล็อบบี้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะเป็นการสอนนู่นนี่นั่นนิดหน่อย ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าหากว่าใครยังไม่เข้าใจระบบเกมนี้หรือว่าเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนาะ ก็แนะนำว่าให้พยายามทำตาม tutorial ไปก่อนนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น ต่อมานะครับผมตัวของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและแจกบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะขอข้ามในเรื่องของอีเวนต์ต่างๆ ไปก่อนละกันนะครับ มากันที่สิ่งแรกเลยนะครับผมสำหรับในตัวของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยที่แจกได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ login นี้ไว้ก่อนนะครับผมอ่ะที่แจกค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ทำให้เราเนี่ยน่าเล่นแล้วก็น่าสนใจเลยก็คือในเรื่องของการแจกของรางวัลในจดหมาย ตั้งแต่เรานั้นทำการสมัคร ID เข้าเซิร์ฟเวอร์มานะครับ Welcome to นะครับผม The Pokemon Alliance นะฮะซึ่งมีอะไรบ้าง Apple นะครับ 10 ลูก แต่ละลูกเพิ่ม VIP ให้1 เลเวล เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะได้เลเวล VIP ทั้งหมด 10 เลเวลนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยทำให้ระบบการเล่นของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill ตัวละครนะครับ การฟื้นฟูพลังงานหรือว่าพวกคอนเทนต์ตู้กาชาแมวอะไรพวกนี้ที่แบบว่าหยอดตู้แล้วมันได้ตัวของ diamond น่ะเราจะทำได้สุดนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเติมเลยในช่วงต้นเกมนะครับ กาชาตัวละครแบบธรรมดา 50 ใบนะครับ กาชาตัวละครแบบพิเศษนะครับ หรือว่าพวกตัวละครเกรด S นั่นแหละนะครับผมที่เราจะเปิดไม่ว่าจะเป็นกิราติน่าเซเนอัสเซเลบี้หรืออะไรพวกนี้เนาะก็ได้มาทั้งหมด 10 ใบด้วยนะครับผมตัวรีนิสัยนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเรียกว่านิสัยก็ไม่เชิงนะ เรียกเป็นตัวของ IV ละกันนะครับ ตัวของข้าวปั้นที่จะให้ Energy ในการฟาร์มตอนต้นเกมนะครับทั้งหมด 10 กระปุก 100 Energy นะครับผมทั้งหมด 1,000 Energy เนาะแล้วก็ของ Up EXP นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Up EXP ของหัวใจหรือว่าความสนิทกับตัวของ Up Level เปิดมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็แจกมาค่อนข้างเยอะแล้ว อาจจะยังไม่เห็นเพชรใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเกมเนี่ยยังแจกเพชรด้วยนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือ VIP ก่อนเห็นไหม VIP เนี่ยจะขึ้นเป็น Level 10 เลยนะครับอ่ะ VIP 10 เลย ใช่ตรงนี้ไหมเข้า VIP จำไม่ได้ละอ่ะตรงนี้นะฮะ นี่พอเป็น VIP 10 แล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีของให้เราซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย ก็อย่าลืมเอาเพชรส่วนหนึ่งเนี่ยมาซื้อตรงนี้เพื่อเอาของเนี่ยไปทำให้ตัวละครเติบโตตอนช่วงต้นเกมได้ด้วยนะครับผม costume อะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกซื้อตามความเหมาะสมละกัน ต่อมาก็จะมีในส่วนของโค้ดที่แจกตอนต้นเกมด้วยนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดอะไรแล้วก็ใส่ตรงไหนนะครับ วิธีการใส่เนี่ยก็สามารถกดมาที่ฟันเฟืองด้านซ้ายนะครับ ผมกดขึ้นมาแล้วก็กดที่ Gift Code นะครับเพื่อเราใส่ Gift Code ตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีโค้ดให้เราใส่จำนวน1โค้ดด้วยกัน แต่ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่โค้ดเดียวเท่านั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโค้ดตัวนี้เนี่ยแจกค่อนข้างเยอะมากโค้ดนั้นก็คือนะฮะ GM 666 3 ตัวนะครับอ่ะ GM 666 3 ตัว ซึ่งโค้ดตรงนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของเงินเนี่ยทั้งหมด 10 ล้าน เอามาอัปเกรดตัวละครช่วงต้นเกม diamond 8,888 diamond ตัวของตัวกาชาอีก 100 ใบนะครับกล่องข้าว Energy 100 แล้วก็ตัวของ EXP อีกนะครับผมทั้งหมด500 อันนะครับทำให้เราเติบโตได้ในช่วงต้นเกมเลย มีเพียงแค่โค้ดเดียวเท่านั้นนะสับตรงนี้นะครับผมอ่ะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อในจุดอื่นๆต่อเลยละกันนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยในตัวเกมเนี่ย มีโค้ดแล้วมีแจก VIP แล้วนะครับกิจกรรมของเกมเนี่ยมีให้เล่นเพียบเลยนะฮะเราดูแถบด้านบนนะครับผมเห็นไหมมีให้เล่นเพียบเลย แล้วแจกของในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ตั้งแต่แพ็กออนไลน์นะครับผมอันนี้เนี่ยเราจะต้องออนไลน์ในเกมเนาะเพื่อที่รับของรางวัล ซึ่งมันก็จะมีทั้งตัวของทองตัวของเพชรตัวของอัปเกรดตัวละคร2นะครับผม Newbie Carnival อันนี้เนี่ยจะเป็น กิจกรรมเริ่มต้นของผู้เล่นมือใหม่ที่เราเนี่ยจะทำตามเงื่อนไขของเขาแล้วก็รับของต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็มารับของได้ตามปกติ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับก็คือเท่ากันนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเติบโตได้ประมาณหนึ่งนะฮะต่อมานะครับในตัวของ World Pack เนี่ยแจกเยอะมากนะครับมีแจกตั้งแต่เพชร101ตั๋วกาชานะครับผมแล้วก็ทองนะฮะตรงนี้เนี่ยมีแจกแบบทุกแทบจะทุกแพ็กเลยนะครับอ่ะเซิร์ฟเวอร์รัดแพ็กนะครับแจกอีก101เข้ามารับได้ตลอดเรื่อยๆที่กิจกรรมมานะครับโซลาอาร์คเองก็มีให้แจกนะครับผมก็มีให้เติมเหมือนกันนะ ราคาของการเติมเงินของแพ็กเติมเงินเนี่ยบอกเลยราคาแม่งถูกมากฮะราคา 35 บาทเอง 0.99 ดอลลาร์นะครับผมได้เพชรตั้ง 4,000 ได้ตัวละครได้กล่องข้าว เอาไป up level ตัวละครเอาไปฟาร์มเพิ่มเติมด้วยเนี่ยแล้วมีหลายตัวให้เราเลือกซื้อเลยตั้งแต่โซลาอาร์คตั้งแต่เมโอเลซ่านะครับผมแถมมีกราดอนอ่ะมีกราดอนมีเซมินนะฮะเซมินน่าจะไม่มีคนเล่นอยู่แล้วเนาะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนี่มีแพ็กเคียวเลมด้วยนะฮะ มีแบบแทบจะทุกแพ็กเลยนะครับ ส่วนแพ็กอื่นๆ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แจกนะครับผมอ่ะตรงนี้ไม่ได้แจกนะข้ามไปแล้วกันนะครับ นี่มีพวก costume แบบว่าให้เติมให้ซื้อกันด้วยนะครับ ในราคาหลักร้อยนิดๆเองนะครับ กรอบเท่ๆนะครับ ชุดสวยๆนะครับผมก็มีนะฮะอ่ะตรงนี้ก็มีให้รับเพิ่มอีก 1,000 เพชรนะฮะแค่รับมาเริ่มต้นเนี่ยได้เป็นหมื่นหมื่นเพชรแล้วนะครับ บอกเลยว่า แจกเยอะมากจริงๆนะครับผมนี่เป็นชุดพวกกราดอนในราคา skin แค่แบบ2 ดอลลาร์คุณ70กว่าบาทอะบวกๆอะ เห็นไหมมีแบบให้เติมให้ซื้อกันทั้งทุกอันเลยอะคือมันจะมีเซิร์ฟไหนที่ดีกว่านี้ละผมถามจริงเนี่ยชุดพวก skin ต่างๆพรีเมียมเนี่ยราคาถูกๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมเดียนซี่น้ำแข็งฮูป้าเอ่ยอะไรพวกนี้เอ่ยชุดเท่ๆหมดเลยนะครับผม figure pack แจกตัวละครด้วยอ่ะแถมตัวละครด้วยรอบนี้ Limited Draw อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังไม่หมดนะครับผมที่เหลือก็ยังมีพวกคอนเทนต์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก beginner reward ตรงนี้เนี่ยที่เป็น login 7 วัน อันนี้ก็ถือว่าเหมือนปกติทั่วไปอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากขนาดนั้นนะ แล้วก็ตัวของการเติมเงินครั้งแรกก็แจกเหมือนกันไหมในเซิร์ฟเวอร์อื่นน่าจะเหมือนกันนะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเติมครั้งแรก อันนี้ก็เติมจนถึง 7,000 diamond นะครับก็ข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ limited time event นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีหลายอย่างเลย ตั้งแต่อ่ะเปิดกาชาฟรี 10 ครั้งนะครับ Legendary Summon นะครับผม Limit Draw นู่นนี่นั่นพัน Rebate อันนี้เนี่ยก็คือใช้จ่ายเงินในเกมนะครับผมก็คือการเติมเงินนั่นแหละนะครับแล้วก็การเปิดกาชาครบตามจำนวนที่กำหนดได้ชิ้นส่วนกาลาดอสนะครับชิป Limited ตรงนี้เนี่ยมีแจกอีกนะครับตั้งแต่พวกเพชรพวก ไอ้นี่พลังงานนะครับเอาไว้ฟาร์มนะครับผม แพ็กกราดอน S ตรงนี้ก็มีนะครับผมเอาไว้ทำกราดอนนะครับแจกเพชรนู่นนี่นั่นอีกเยอะเลยบอกเลยว่าแจกกันเบิ่มๆนะฮะแจกกันไม่หวั่นไม่ไหวเล่นยังไงให้หมดก่อนนะฮะแจกขนาดนี้นี่มาชาโดก็มีขายนะฮะในราคา 0.99 ตัวแบกต้นเกมนะฮะในคอสมาก็มีขายว่า 0.99 เว้ยคุณ <laughs> ตัวละครที่เก่งแล้วก็เมฟซ่าที่สุดในปัจจุบันใช่ไหมในคอสมานะครับผม 0.99 อ่ะคุณเข้ามาคุณเล่นเนี่ยคุณเติม 35 บาทคุณก็เก่งแล้วคุณแบกด่านได้ละเติมในคอสมามาตัวเดียวอ้าวโอ้ตัวทีกดผิดเอาใหม่เอาใหม่ถอยหลังกลับไปก่อนอ่ะแล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาไล่ดูให้หมดนะฮะตรงนี้ก็มีตั๋วกาชากับเพชรอีก400นิดหน่อยนะรับให้หมดนะรับเยอะมากเลยนะครับผม โอ้โห20,000เพชรก็ไปแล้วฮะ นี่แค่ต้นเกมเท่านั้นนะผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนอกจากทำ tutorial ตอนต้นเกมนี่ยังไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะอ่ะแพ็กตัวละครมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับให้เลือกเล่นเลือกเติมนะฮะ นี่แล้วของเนี่ย ดูดิ 1,000 เพชร 1,000 เพชร 1,000 เพชร1,000 เพชรประมาณนี้นะครับผมอ่ะในส่วนของการรับของรางวัลเนาะก็คืออันสุดท้ายละที่เหลือก็จะเป็นพวก reward ตั้งแต่พวกรับ Energy ในรายวันนะครับซึ่งมีทั้งหมด4เวลาด้วยกันตรงนี้ถ้ารับไม่ทันกดรับคืนได้นะครับผม10 เพชรก็จะได้ Energy ทั้งหมด60มาฟาร์มของเพิ่มเติมนะครับ Level Up รับของรางวัลเพิ่มตรงนี้ก็จะได้เพชรเพิ่มเติมอีกเป็น VIP 3 สามารถซื้อได้เลยนะซื้อในราคา1,000 เพชรคือตรงนี้ยังไงก็คุ้มนะฮะยังไงเราก็ VIP 3 อยู่แล้วอะถูกต้องปะอ่ะแปลว่าตรงนี้เราสามารถซื้อได้เลยทันทีนะครับ สามารถได้เพชรเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับ Monthly Subscriber นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของรับเพชรรายวันนะครับกับรายสัปดาห์ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครจะเติมตัวของตัวพวกนี้เนี่ยก็ตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าจะเติมอะไรก่อนแต่ส่วนตัวเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะไปเติมแพ็กตัวละคร35 บาทจะถูกกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของ Level Pack Up ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ในเรื่องของแจกมากมายก่ายกองมากเลยนะฮะ ต่อมานะครับนอกจากของรางวัลที่แจกแล้วเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีตัวละครตัวไหนมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่าในแพ็กเติมเงินเนี่ยมันมีหลายตัวมากแต่ตรงนี้เนี่ยโปเกเด็กผมยังไม่เปิดผมต้องไปอัพเลเวล10ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูนะครับรอแป๊บหนึ่งขอไปอัพเลเวลแป๊บหนึ่งให้เป็นเลเวล10นะจะได้มาเปิดดูโปเกเด็กกัน อ่ะโอเคนะครับไปถ่ายเวลจนเลเวล10แล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโปเกมอนในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างว่ามันมีโปเกมอนถึงตัวไหนนะครับผมที่น่าสนใจที่จะทำให้เราเนี่ยมีแรงกระตุ้นในการเล่นเพิ่มมากขึ้นไปดูในโปเกเด็กกันเลยนะครับโอ้โห เมกามิวทู X นะฮะอ่ะมีเมกามิวทู X มาดูกันที่ระดับ SS กันก่อนเลยละกันนะครับแน่นอนว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราเห็นตามปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไพมอนกราดอนไพมอนไคโอกาพาอาเมกาเลกูซ่าหรือว่าเมกาเดนซี่เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆมีตามปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ผมเลิกไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะมีตัวของ Mewtwo X นะฮะเป็น Mega Mewtwo X Mega Mewtwo Y ให้เราได้เลือกทำด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น White Kyurem นะครับ มี White Kyurem ให้เราด้วยซึ่งจะเป็นตัวละครระดับเกรด SS นะครับในเกมนี้เนาะก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลย7ตัวด้วยกันนะครับอันนี้น่าสนใจอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะ ต่อมาเนี่ยแล้วตัวละครเกรด S ล่ะจะมีอะไรบ้าง ซึ่งก็จะไปพวกหน้าเดิมๆเลยว่าจะเป็นมิวนะครับผมมิวทูนะครับมิวตัวเก่งเลย original มิวนะครับลูเกียโฮโฮตัวธรรมดาปกติ แล้วมีตัวใหม่ๆบ้างไหมที่แบบว่าตอนผมเลิกเล่นไปมันไม่มีนะครับที่เข้ามาในเกมนะครับซีการ์ดนะครับผมซีการ์ดก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับผมโวคาเนียนก็มีนะฮะตอนนั้นผมเลิกเล่นไปไม่มีนะครับ โซลากาเลโอลูนาร่านะครับเนกาเนครอสมาก็มีมาชาโดก็ยังมีอยู่เอ้ยมีซาเชียนกับซามาเซนต้าด้วยว่ะคุณน่าสนใจละอันนี้ก็คือน่าสนใจละเพราะว่ามีพวกตัวหมาเทพด้วยนะครับ มีเกโกงะด้วยนะครับผม shiny เมกาเกงกาเป็น shiny เมกาบังกิลัสก็มีนะครับผมเมกาในไอ เมทากอสอันนี้เป็น shiny เมกากาเลสนะฮะก็มีนะครับผมเซอร์ไนท์ก็มีนะครับผมมีอารันเมกาลิซาดอนเอ็กด้วยค่ะเฮ้ยตัวใหม่ๆเพียบเลยนะเป็นตัวที่ผมไม่รู้จักแล้วก็เป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นมาด้วยนะครับผมนี่ shiny เมกาเมตากรอสนะครับอ่ะเมกากาช็อปก็มีนะครับผมอันนี้ตัวอะไรเนี่ยซารุสไม่รู้จักเลยนะตัวคือตัวอะไรวะเอ้ยซาเลเล็กตัวอะไรอ่ะอันนี้คือ gen ใหม่เหรออันนี้น่าจะ gen ใหม่ในโปเกมอนนี่ปะสกาเลตไวโอเลตปะหรือว่าน่าจะใช่มั้งไม่รู้สิจำไม่ได้เหมือนกันนะไม่เคยเห็นเลยพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยคือมันมีโปเกมอนเนี่ยให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปเกมอนภายในเกมทั้งหมดบอกเลยว่าเยอะจริง ทีนี้เนี่ยมันเกิดคำถามอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการเติมเงินเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าแพ็คเนี่ยราคาแม่งถูกมากแพ็คราคาแม่งถูกมากแจกเยอะมากโปเกมอนมีให้เล่นเยอะมากแล้วเติมเงินเนี่ยเราจะเติมเงินได้ยังไงในเรื่องของการเติมเงินเนี่ยมันอาจจะยังยุ่งยากอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเปิดให้ดูเลยละกันสมมุติว่าผมอยากได้ตัวของอ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะมันอยู่ไหนละซัมเมอร์ เซมินการ์ดอน เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ในกล่องนี้ใช่ไหมไม่ใช่กล่อง reward สิกล่อง Time Limited เดี๋ยวเลือกมาดูสักตัวหนึ่งนะฮะเป็น Mega เรคอสมาละกันนะครับซึ่ง Mega เนคอสมาเนี่ยราคา 0.99 ดอลลาร์นะครับแต่อย่างที่บอกว่าการเติมเงินเนี่ยยังคงยุ่งยากอยู่โดยการเติมเงินเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในฟิลิปปินส์หรือว่าอยู่ในอินโดนีเซียเนี่ยเราจะต้องเติมเงินผ่านการเติมแบบ PayPal เท่านั้นนะฮะเติมผ่าน PayPal เท่านั้นนะครับโดยการเติม PayPal เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ PayPal มาค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนละกันว่าในเรื่องของการเติมเงินด้วย PayPal เนี่ยจะต้องทำยังไงแบบไหนบ้างนะครับผมแล้วก็จะมาทำคลิปสอนในการแนะนำการเติมเงินเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแต่ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย PayPal เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเปิดโลกให้กับเราค่อนข้างเยอะซึ่งมันเป็นตัวของระบบการเงินที่เราเนี่ยจะต้องเชื่อมกระเป๋าเงินกับตัวเดี๋ยวนี้น่าจะมีเชื่อมกับ True Money Wallet แล้วนะก็คงจะไม่ยากละเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าหากว่าทำตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวเพิ่มเติมให้ละกันเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนละกันเนาะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวของ Mega Monster ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Pet Remake บอกเลยว่าแจกเยอะแจกจริงตัวละครมีให้เล่นเพียบนะครับถ้าหากใครสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันนะครับผมแต่อาจจะไม่มีภาษาไทยอย่างที่บอกนะแต่ถ้าหากใครอยากจะดูข้อมูลตัวละครของโปเกมอนตัวไหนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะมาแปลในเรื่องของ skill ให้นะครับและถ้าใครอยากจะเล่นด้วยก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้เนาะยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแน่นอนว่าเล่นยาวแน่นอนนะครับไว้เจอกันน้องๆทุกคน